โผล่มาเลยอ่ะ
ผมว่าเอ่อ
ผมถามหน่อยดิทำไมทำไมคุณนี่รู้ดีจังเลยฮะ
มีเซนส์มีมีเซนส์อะไรเปล่า
ตลอดเลยอ่ะ เออ
ไม่มันมีเซนส์ต่อกันครับ
ใช่ไหม
ครับใช่
<laughs>
ทุกช็อตเนี่ยมันต้อง
ผมยืนโบกเหงื่อแตกตั้งนานเนี่ย
นี่
เออ
แดดร้อนเนาะ
อันนี้มาเนี่ยได้ช็อตเด็ด
มาชมกันอีกคลิปครับ ล้อหน้าจะล่วงแล้ว อู้ค่อนข้างยากครับงานนี้ครับน้องนนท์ครับ อ่าครับครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับ แหม่ถือว่างานนี้ครับ น้องนนท์ครับ มันจะลื่นลงข้างหน้าไหมนี่
โอ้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 
ตึก
ค่อยๆเด้อค่อยๆเดินหน้าดูค่อยๆเบาๆค่อยๆเบาที่สุด
อู้ลงแล้วพี่ติน
ไม่ได้อ่ะ
ลง
โอ้ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำ นน กำ ลงแล้วครับล้อหน้าลงแล้ว <laughs> พี่ตินสงสารลมมากลมมันอ่อนเด้รุ่นนี้น่ะ
อะไรนี่หรอก
มันอ่อน
ต้องดึงแล้วนี่บอย
เสียบาย อืม กำ งานเข้าน้องนนท์แล้วครับ กำ นี่มันยากครับ โอ้ โทรให้เสียบอยถอยรถเข้ามา
มาชิดทางนี้เกินเนาะ
อืม
ไม่มันจมเหรอ มันสไลด์มันถลายมา
ไม่มันอมน้ำด้วยมีน้ำเนาะ กำ มันยุบครับไอ้นี่แหละ งานเข้าแล้ว ต้องโทรให้เสียบอยถอยหลังรถเข้ามา ดึงอ่ะ รถหน้ามันลงเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่
มันติดขอนไม้ด้วยเนาะ
เราเดินไปบอกบอยถอยมาปะ ลากกันได้เลย
ตัดผมทรงใหม่เปล่า เดี๋ยวกางร่มให้พี่ร้อน เสียบอยเอาดีๆได้ดิ อย่าให้มีแพ็คคู่นะ ถอยหลังมาแล้ว เนี่ยตรงนี้มันก็ยุบนะครับนี่นี่ตรงนี้ก็ยุบต้องให้เสียบอยเบียดเบียดฝั่งนี้ ยุบยุบ เบียดฝั่งนี้หน่อย โอเคโอเคโอเค มาดึงน้องนนท์ครับเดี๋ยวรอโซ่กัน ยาม ตามงานนี่นะ
โผล่มาเลยอ่ะ
ผมว่าเอ่อ
ผมถามหน่อยดิทำไม ทำไมคุณนี่รู้ดีจังเลยฮะ
มีเซนส์มีมีเซนส์อะไรเปล่า
ตลอดเลยอ่ะ เออ
ไม่มันมีเซนส์ต่อกันครับ
ใช่ไหม
ครับใช่
<laughs>
ทุกช็อตเนี่ยมัน
ผมยืนโบกเหงื่อแตกตั้งนานเนี่ย
นี่
เออ
แดดร้อนเนาะ
อันนี้มาเนี่ยได้ช็อตเด็ดเลย ตายตาย คุณได้เหลาคุณขนาดเนี่ยที่จะสอดโซ่เนี่ย
ยอม โอเคยอมแล้ว ก็ตกไป
เอาละครับก็ดำกรีนเอาโซ่มาส่งแล้ว
เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดู
มาลุ้นครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับเจ้าม้าขาว รถคนหล่อ ตัดผมมาใหม่จมเลย แก้ว ต้องค่อยๆครับ เบาๆเด้อเบาๆเด้อ โอ้โหลาวไฟลาวไฟ ค่อยๆค่อยๆ ขึ้นแล้ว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  ได้แล้วได้แล้วโอ้โห แค่เนี้ย สกิด
การสันนิษฐานอาจจะผิดพลาดบ้าง แต่ส่วนมากก็จะเจอแบบนั้นนะครับมันล่า
กูเนี่ยเห็นไหม น่วมอ่ะ
ถ้ามันน่วมแล้วมันจะจมลงไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับนี่ก็วิธีการเอาขึ้นครับ
ครับครับ เข้าใจแล้วครับ อ๋อ
เออนนน ยาวอีกนะ
ถ้าเราเทอยู่นี่ครึ่งนึงเหรอเท่าแก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเตะข้างหลังก่อน
เทครึ่งนึงแล้วก็ไปครึ่งนึงเนี่ย เนาะ เนี่ยรถเจบอยก็เทนี่ครึ่งนึงแล้วก็ไปครึ่งนึงเนี่ย อย่างเงี้ยได้
เนี่ยที่แรกก็หย่อนอย่างนั้นแหละหย่อนครึ่งนึง แล้วดันให้รถเข้าไปได้ก็เทครึ่งนึง เหงื่อแตกเลยครับ
โอ้ล่างง่ายเถอะ
รถมันแรง
เร่งยังไม่ได้เหยียบกันเร่งเลย
ขึ้นเรียบร้อย ไปครับถอยไป นนยาวแบบว่าตกอีกนะไม่เอานะงั้นน่ะ <laughs> ที่เด็ดมาข่าวครับ ค่อนข้างจะยากนิดหน่อยครับ พอทางมันแคบด้วยเนาะ
ครับ ไม่ถ้ามันแคบมันแข็งไม่เป็นไร
ก็ก็มันก็เสี่ยง อืมพอนี่มันก็อมน้ำอยู่ตลอดมันก็เสี่ยง
อืม น้ำมันอมข้างล่างแล้ว
อืม
น้ำมันไปข้างล่างเลย
โอ
แล้วโซ่ไป้ไหนอ่ะ
อยู่บ้าน
ไม่ได้มา
วิ่งแค่สามเที่ยวเอง
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยแมวไปเก็บขึ้นรถก่อน
เอาอีกแล้ว
รถไฟดันไม่ได้หรอก เบียดฝั่งนู้นเกิน นี่หน่อย
ไม่ใช่ได้บอยถอยมาจมอีกล่ะ ถ้าบอยถอยมาจมอีกล่ะ ใจมองยาก
ดันมันจะไปไหม
ดันไปดันนิดเดียว มันยังไม่จม
โอ้ยจมแล้ว
จมแล้ววะ
อืมดันไม่ได้หรอก หัวทิ่มเลย
หัวทิ่มเลยวะ
จมแล้ว
รอบสองรอบสองครับ
ครึ่งเดียวก่อนเทตรงนั้นครึ่งเดียวก่อน
ไปไหม
มาเดี๋ยวจมอีก
ลากได้เลย
ไปไม่ถึงรอบกันอีก
เนี่ยแอบฝั่งนี้แหม ฝั่งนี้มันจะแข็งกว่า ไหนโซ่อยู่ไหน
นี่เราไปเอามาอยู่
โซ่ พี่เหล่าไปเอาแล้ว <laughs> เอาโซ่ไปเก็บแล้ว
ยังไว้ตรงนี้เฉย
ไปโบดีๆเด้อ
มามา มามา รอบสองครับของน้องนนท์ครับเพิ่งดึงขึ้นไปกี้เอง จบไหมแก้ว ให้ตายสิ ร้อนไหม
ไม่มันอมน้ำหมดแล้ว เนี่ยยังไง
อืมรอบสองครับ โอ้จมแล้วรอบนี้ มิดรอเลย ยากแล้วงานยากแล้ว โอ้โอ้มิดมิดขาเลยอะ มิดขาเลยเหรอ
ผมกำลังจะหักไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เหรอ เราไม่เอา
ต่อโซ่แล้วครับ พี่บอย เบา ไป พอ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  ยากแล้วตอนเนี้ย ลงสองข้างแล้วมั้งนี่ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว